เป้าหมายของสังวรปธานคือ peaceful coexistence
เดี๋ยวขออัดวิดี
นะ
อันนี้ต้องซื้ออะไรบ้างนะครับ ซื้อกล้องใช่
ปหานปธาน
โอ้ซื้อหลายอย่าง
กล้องแล้วก็นี่นะครับ
ใช่ครับซื้อ
ป
แล้วก็
กล้อง
หานะ
แล้วก็ใช้
จอก็ต้องซื้อใช่ไหม
แปลว่าแก้ไข ปธานคือความเพียร
โปรแกรมอะไรนะครับ
อันนี้ใช้โปรแกรม
แก้ไขความเพียรในการแก้ไขหรือสลายความขัดแย้ง
ไอ้ ผมก็ไม่รู้ว่าจะอ่านว่าไง
มีหลายวิธี
พิมพ์
แต่ว่าในพุทธศาสนาเราเรียกว่า
พิสอะไรสักอย่าง
Prism Pri
อธิกรณสมถะ
พิซึมใช่ไหม
ครับ
พิซึมนะ S M
วิธีระงับข้อขัดแย้ง
S Studio หรือไม่ก็ OBS ก็ได้
อ๋อ ครับผม
แล้วแต่เราถนัด
ก็คือสามารถไลฟ์ออกได้หลายช่องทางแล้วก็
ใช่ถ้าเป็นตัวนี้จะไลฟ์ได้
อธิกรณะคือข้อขัดแย้ง
หลายช่องทาง
ครับแล้วก็ทำ track ได้ด้วยเนาะ
สมถะคือการระงับ
ครับ
อืม
โอ้ ได้ เครื่องมือมันก็เยอะเนี่ย
ครับผมแล้วก็ซื้
ก็เยอะกว่า O ก็เยอะกว่า OBS
ข้อพิพาทข้อขัดแย้งคดี
อกล้องหมุนเนาะแล้วก็มี
ครับ
ความ
ตัวนี้
ใช่กล้องนี้ก็มีตัว
เรียกว่าอธิกรณ์
แล้วก็มีตัว
บังคับมีกล้อง
แปลง
ข้อหนึ่งเนี่ยนะ อธิกรณ์ก็คือวิวาทาธิกรณ์
แต่ถ้าเราซื้อกล้องซื้ออะไรพวกนี้ของบริษัทมันอ่ะเขาจะมีเจ้าหน้าที่มาแนะนำให้เรา
เรื่องของความขัดแย้ง
มีเซตเลยนะครับ
อ่า ว่าใช้ตรงนี้เขาจะแนะนำขอเขาได้ว่าแนะนำยังไง
ทุ่มเถียงทะเลาะวิวาท อนุวาทาธิกรณ์การโจทย์กันว่าคนนั้นผิดเหมือนขึ้นศาล
แต่ว่าถ้ามีกล้องตัวเดียวนี่ก็คือสามารถหมุนได้เลย
ใช่ครับ
หมุนซ้ายขวาซูมเข้าซูมออก
อนุวาทานี่ก็คือ ฟ้องกัน
แบบเราไม่ต้องเดินย้ายกล้อง
ส่วนอปัตตาธิกรณ์คือ
เราต้องไม่ต้องเดิน
ดี
ปรับความ
ย้ายกล้อง
มาก
คิด
ตั้งแต่ว่ากล้องเราต้องตั้งแล้วให้ได้มุมอะ
เห็นว่าผิดแล้วควรจะรับ
ได้
ๆครับผม
โทษขนาดไหน
มุมเยอะ
อืม
ๆกล้องเราก็มีข้างหน้าข้างหลังเราก็ต้องรู้ว่าเออถ้าเราได้แต่ข้างหลังข้างหน้าไม่ได้เราก็ต้องหากล้องหนึ่งตัวให้ได้ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย
และคำว่าอธิกรณ์อีกอันหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องที่เราพูดกันคือ กิจจาธิกรณ์
ครับผม
เรื่องที่สงฆ์จะต้องทำ